อ่าแล้วคุณจะพาลงแล้วนะเตรียมตัวหายใจเข้ายืด หายใจออกคุณต้องเกร็งหัวไหล่เกร็งก้านคอเกร็งหน้าท้องเกร็งต้นขาแล้วคุณจะลงได้อย่างนุ่มนวล หายใจออก หา ช้า ช้าช้า ช้าพอมือประนมลงพื้นแล้วก็ยืดหัวไหล่ไปข้างหน้าเยอะๆนะยืดหัวไหล่ข้างหน้าไปเยอะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก เป่าปากออกยาว เข้าลึก เป่าปากออกยาว เข้าลึก เป่าปาก ครั้งสุดท้ายเข้าลึก เป่าปากออกยาวเตรียมตัวขึ้นนะหายใจเข้าเกร็งต้นขาเกร็งหน้าท้องเกร็งหัวไหล่เกร็งก้านคอแล้วยันตัวขึ้น หายใจออกกางแขน โอเคเอาดีงาม อ่า